สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ รีวิวให้ดูการบริหารจัดการสวนนะครับ น้ำคือชีวิต น้ำคือทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ทั้งของพืชของสัตว์แล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้จริงๆนะครับ ขาดน้ำแล้วอยู่ไม่ได้นะครับ วันนี้ก็เลยพามาดู การบริหารจัดการน้ำในสวนป่า ทำไมถึงเรียกสวนป่านะครับ ทั้งๆที่ยังไม่เป็นป่า ก็ตั้งใจนะครับว่าต้องการที่จะทำให้ พื้นที่บริเวณตรงนี้นะครับ ให้เป็นสวนป่า หลักๆก็ ยางนาพะยุงประดู่ แล้วก็อื่นๆนะครับ ท่อมาไกล สามสิบ ท่อนนะครับ ท่อนละสี่เมตร ก็ สี่ สามสิบสอง หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร จากก้นบ่อขึ้นมานะครับ บ่อนี้บาดาลบ่อนี้มีความลึก สี่สิบ เมตร จากก้นบ่อขึ้นมา แปด ท่อนนะครับ ประมาณนี้ ก็มีศักยภาพน่าสนใจนะครับ ราคาก็ น่าสนใจ คำว่าน่าสนใจก็คือไม่แพงจนเกินไป เป็นปั๊ม ยี่ห้อยี่ห้อหนึ่งนะครับ ประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งไม่ได้มีส่วนได้เสียอะไรนะครับ ก็เป็นควายเหล็ก สายแดง ราคามิตรภาพนะครับ หกพัน กว่าๆก็คงจะต้องดูกันในระยะยาวนะครับว่าปั๊มยี่ห้อนี้สเปคนี้ สองนิ้วนะครับ จะมีอายุการใช้งาน นานหรือเปล่าทนหรือไม่ ผมก็เทสดูทดลองดู สูบประมาณ หนึ่งคืน ก็ร่วมๆสิบกว่าชั่วโมงนะครับ ในช่วงรันอิน สวนกล้วยปลูกไว้ก่อนหน้านี้ ช่วงปลายปลายฝนนะครับ ไม่ตายขาดน้ำไม่ตาย แต่ไม่โต เป็นปากช่อง ห้าหนึ่ง ยางนาก็ ไม่ตายแต่ไม่โต นะครับ ตอนนี้ หญ้า หลังจากที่เปิดน้ำใส่ประมาณ สามสี่ วันที่ผ่านมา ผิดหูผิดตานะครับ ก็มีหลายคน บอกว่าการปลูกพืชการปลูกต้นไม้ก็ต้องทำความสะอาดสวน แต่จริงๆแล้วสำหรับผมก็คือทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ล้วนแต่พึ่งพาซึ่งกันและกัน หญ้าคุมดินดิน ทำให้ดินดีนะครับ ก็ พอตัดหญ้าเสร็จสรรพเรียบร้อยก็เอาไปให้วัว ต้นกล้วยต้นหลายๆอย่างก็ดูตามสภาพ กำลังได้น้ำ กำลังสวยงามนะครับ มีหลักๆก็จะ ในช่วงระยะปีสองปีก่อนต้นไม้จะโตนี่เอาพืช พี่เลี้ยงก็คือกล้วย ยางนาไม่ตายไม่โต ตอนนี้มีน้ำมาหล่อเลี้ยงแล้วนะครับ สองแรง โน่นเลยนะครับ อยู่ไกลประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบเมตรนะครับ ไปโน่นเลย มีโค้งมีงอตามสภาพพื้นดิน ฝั่งโน้นก็เป็นสวนเหมือนเหมือนกันนะครับ ทำคล้ายๆกัน ใบไม้เก็บเสร็จสรรพเรียบร้อยขนมาทิ้งไว้เพื่อคุมโคนต้นไม้ หลักการบริหารจัดการดิน ทำให้ดินดีดินมีความชื้น โน่นเลยนะครับ อยู่ไกล รวมแล้วก็ท่อ พี วี ซี สองนิ้ว สามมัด มัดละสิบก็สามสิบท่อนนะครับ ท่อนละสี่เมตร สี่ สามสิบสอง มาถึงนี่หนึ่งร้อยยี่สิบเมตร ดันจากข้างล่างขึ้นมาอีกนะครับ ถ่ายไว้เป็นไอเดียเป็นแนวความคิดนะครับ การบริหารจัดการสวน เถียงนา ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับ ไปพักผ่อนไว้ต้อนรับ เพื่อนฝูงเผื่อมาเยี่ยม ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม ให้อยู่ดีมีแห้งแข็งแรงร่ำรวย ทุกผู้ทุกคน จบ ด้วยน้ำ สตาร์ทด้วยน้ำก็จบด้วยน้ำนะครับ สวัสดีครับ